สวัสดีครับผมซีตากล้องละลานะครับวันนี้เช็คอินสตูลเราไม่ได้ไปเช็คอินกันที่ภูเขาเราไม่ได้ไปเช็คอินกันที่ทะเล แต่วันนี้เรามาเช็คอินกันที่เทศบาลตำบลควนโดนวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการขยะ แล้วทำไมต้องมาที่ควนโดนใช่ไหมครับเพราะที่นี่มีทั้งกูรูผู้รู้เยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งประสบการณ์เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมพาทุกๆคนนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย สวัสดีครับ และเราก็ได้เจอกับกูรูของเราแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์มากมายในเรื่องของการจัดการขยะครับอยากให้ท่านกูรูของเราได้แนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งครับ
วุฒิเวชเจรนัยนะครับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลควนโดนครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่โจนะครับพี่โจครับเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงทำไมที่เทศบาลตำบลควนโดนของเราได้ครับ ได้มีการจัดการในเรื่องของขยะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาน้องซีไปดูนะครับ
โอเคได้เลยครับ
ครับ
เมื่อก่อนชาวบ้านไม่เห็นคุณค่าของขยะค่ะ
เมื่อก่อนในเขตเทศบาลตำบลควนโดนมีขยะเพ่นพ่าน
เมื่อก่อนไม่มีการคัดแยกขยะ ขยะเยอะมากครับ
ที่ผ่านมาปัญหาขยะของเทศบาลตำบลควนโดนอยู่ที่ 10 ตันต่อวันงบประมาณในการจัดการในส่วนของขยะตรงนี้เกือบ2 ล้านต่อปี
ครับนี่คือสาเหตุครับน้องซีที่ทางเทศบาลควนโดนเราได้มาทำเรื่องของการจัดการขยะก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมครับน้องซีครับ
เรามีการเริ่มต้นในเรื่องของการจัดการขยะยังไงบ้างครับ
มีการรับฟังความคิดเห็นครับน้องซีว่าเราเนี่ยจะต้องมีการจัดการขยะกันอย่างไรบ้างที่เราเนี่ยได้มีการ ได้นั่งพูดคุยได้หารือได้แลกเปลี่ยนกันในวิธีการจัดการขยะนะครับ
เราได้มีการทำข้อตกลงอะไรเกี่ยวกับชุมชนบ้างไหมครับ
ครับข้อตกลงเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับน้องซีที่เราจะทำยังไงให้ชาวบ้านมีการคัดแยกขยะ4ประเภทแบบครบวงจรครับน้องซี
คำว่าขยะ4ประเภทนี้มันมีขยะอะไรบ้าง และมีการจัดการยังไงบ้างครับ
ครับที่หนึ่งเลยครับน้องซีก็คือขยะอินทรีย์นะครับซึ่งได้แก่เศษผักผลเปลือกผลไม้ต่างๆเนี่ยนำมาเป็นปุ๋ยหมักเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ก็ได้ อันนี้คือการจัดการขยะอินทรีย์นะครับส่วนขยะประเภทต่อไปครับก็คือขยะทั่วไปครับที่รณรงค์เรื่องการลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับขยะอันตรายครับในชุมชนเรามีหลอดไฟถ่านไฟฉายของสเปรย์ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆนะครับน้องซีเราก็จะทำจุดพักขยะอันตรายในชุมชนครับเทศบาลก็จะมารวบรวมไปส่งที่ศูนย์ขยะอันตรายนะอบจครับอบจก็จะส่งไปจัดการอย่างถูกหลักต่อไปขยะรีไซเคิลอันนี้สำคัญเลยครับน้องซีเพราะว่ามันมีคุณค่าและราคานะครับซึ่งขวดพลาสติกนะครับอลูมิเนียมนะครับเหล็กอะไรพวกนี้ครับที่เราสามารถขายได้เนี่ยอันนี้คือมีราคาเทศบาลเราก็เลยมีกิจกรรมต่างๆนะครับให้บ้านมีข้อตกลงร่วมกันก็คือว่าช่วยกันแยกขยะ รีไซเคิลก็นำมาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะแลกไข่นะครับ แล้วก็อีกอันครับที่น่าสนใจแล้วคือสามารถแปลงเป็นมูลค่า แล้วก็เป็นเงินส่งเสริมการออมนะครับ สร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมคือกิจกรรมธนาคารขยะนะครับ
ที่ชอบมากเลยคือการเปลี่ยนขยะเป็นมูลค่า แต่เอ๊ะอีกแล้วธนาคารขยะครับมีการจัดระบบหรือมีการทำงานยังไงบ้างครับ
ครับก็จะให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็น้องซีเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพี่โจนะครับจะพาน้องซีเนี่ยในชุมชนเลยไปดูว่า กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลเนี่ยเขาทำกันยังไงครับ
ไปตะลุยสถานที่จริงเลยใช่ไหม
ไปจริงเลยครับไปดูเลย
โอเคอันนี้น่าสนใจไปเดี๋ยวผมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ไปกันเลยครับไปพี่โจครับ
ครับไปเลยครับ
Mewe mukeke. Eh, to my gbedu, eh. Alongside Armixi.
ต้องมาฝากบ่อยๆนะ
I dey give you gbedu wey go bust your brain.
พี่โจพาน้องซีมาที่นี่นะครับ ก็เป็นที่ทำการของธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลตำบลควนโดนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับน้องซีว่าคณะทำงานเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยเขาดำเนินกิจกรรมกระบวนการของการดำเนินการธนาคารขยะกันยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ธนาคารขยะนะครับมีเป้าหมายที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยนะครับ อันนี้ก็คือขยะรีไซเคิลนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการออมนะครับ เน้นในเรื่องของให้ทุกคนมาสมัครเป็นสมาชิกของธนาคารขยะนะครับ เพื่อมีส่วนร่วมในการจัดการขยะคณะทำงานธนาคารขยะครับก็มีประธานหรือว่าผู้จัดการ ผู้บันทึกข้อมูลชั่งน้ำหนัก แล้วก็คัดแยกการเงินนะครับ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือประชาสัมพันธ์ครับระเบียบของธนาคารขยะนะครับ ทุกคนต้องมาสมัครเป็นสมาชิกของธนาคารขยะครับ มีการคัดแยกขยะตามราคาที่เรารับซื้อนะครับ ส่วนราคาก็ประสานรับซื้อร้านรับซื้อของเก่ามากำหนดราคาให้กับเราครับ มีการฝากถอนเงินได้ตามปกตินะครับ และก็มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกด้วยนะครับ
เราทำกิจกรรม กับชุมชนนะฮะด้านการคัดแยกขยะรับซื้อแล้วก็ไป เก็บถึงพื้นที่ การทำกิจกรรมตัวนี้จะมีการประสานระหว่างที่ร้านกับชุมชน ชุมชนให้จะมีการจัดการขยะการรับซื้อขยะให้ที่ร้านเนี่ยส่งข้อมูลส่งรายการส่งราคาขยะไปทางณวันนี้เท่าไหร่ทางร้านก็จะจัดส่งไป ให้ในทางไลน์ชุมชนเขาก็ไปจัดการรับซื้อของเขาก็ใช้เวลาประมาณสักวันช่วงเช้าช่วงเย็นก็เสร็จ พอเย็นเสร็จปั๊บทางร้านก็เข้าไปรับพอเสร็จปั๊บของมาที่ร้านร้านก็จะประเมินราคา ตามที่น้ำหนักมาเราก็จะโอนกลับไปให้ทางแกนนำของชุมชนหรือท้องที่นั้นๆนะฮะ
ขั้นตอนแรกในการสมัครสมาชิกธนาคารขยะรีไซเคิลของเรานะคะ ก็มีใบรับสมัครสมาชิกค่ะ แล้วก็มีใบคู่ฝากให้กับสมาชิกของเราค่ะ เมื่อได้รับสมุดบัญชีกับใบคู่ฝากก็จะนำขยะมาที่จุดชั่งค่ะ
ขั้นตอนที่สองฝ่ายชั่งน้ำหนักและจดบันทึกขยะที่นำมาฝากค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ายบันทึกข้อมูล โดยมีหน้าที่ ลูกค้าพาขยะมา แล้วเราก็มีหน้า ฝ่ายชั่งน้ำหนักเขาจะชั่ง แล้วก็เขาจดมาแล้ว ฝ่ายบันทึกข้อมูลเนี่ย เขาก็จะคิดราคา โดยที่ราคาเนี่ยเราติดต่อร้านรับซื้อของเก่ามา
ขั้นตอนที่ 4 ฝ่ายการเงินและบัญชี นำข้อมูลที่คิดเรียบร้อยแล้วลงสู่สมุด บัญชีของสมาชิก
ขั้นตอนที่ 5 จะฝ่ายคัดแยกขยะ ซึ่งจะคัดแยกขยะที่สมาชิกนำมาฝากพวกเราค่ะ
โอเค
ระหว่างที่สมาชิกนั่งรอคิดค่าขยะเราก็มีการชั่งน้ำหนักวัดรอบเอวแล้วก็วัดความดันให้สมาชิกด้วยหลังจากที่เราวัดความดันวัดรอบเอวสมาชิกมีการเปลี่ยนตัวเองให้ลดน้ำหนักลงและวัดรอบเอวลงเราจะมีของรางวัลให้ค่ะ
พี่โจครับซีขอสอบถามอีกนิดหนึ่งจากความสำเร็จของธนาคารขยะครับทางเทศบาลและก็ชุมชนได้มีการต่อยอดสู่กิจกรรมอื่นๆบ้างไหมครับ
ครับแล้วก็มีการต่อยอดนะครับจากเรื่องของธนาคารขยะเนี่ยไปเชื่อมกับเรื่องของด้านสุขภาพนะครับจะเห็นว่าสมาชิกที่พาขยะมาฝากธนาคารเนี่ยเรามีการตรวจสุขภาพให้กับสมาชิกในชุมชนด้วยน้ำหนักเป็นยังไงความดันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต่อยอดครับไปในเรื่องของทางสังคมเรามีกิจกรรมการบริจาคขยะนะครับหรือเราเรียกว่ากิจกรรมแยกแลกอิ่มเพื่อน้องสมองสดใสเอาขยะรีไซเคิลนะครับมาแล้วก็มาบริจาครายได้ทั้งหมดไปเป็นอาหารเช้าให้กับเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
ครับ อืม
เราเชื่อมกับเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับก็เอาเรื่องของขยะรีไซเคิลเนี่ย มาแล้วก็รับเป็นคูปองนะครับคูปองเนี่ยสามารถไปเชื่อมกับร้านค้าที่อยู่ในชุมชนมาแลกซื้อของได้เราใช้กิจกรรมนี้ว่าร้านค้า0 บาทนะครับก็จะเชื่อมกันทั้งด้านสุขภาพไปเชื่อมทางด้านเศรษฐกิจไปเชื่อมทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆในของชุมชนเราก็
อืม
ทำให้สะอาดและก็สวยงามนะครับนี่เป็นการต่อยอดของเรานะครับในทุกๆมิตินะครับวันนี้น้องซีเป็นไงบ้างครับพี่โจพาน้องซีมาเรียนรู้กระบวนการของธนาคารขยะรีไซเคิลในวันนี้เป็น
ชอบในส่วนของธนาคารขยะมากเพราะว่าเหมือนกับการได้เห็นคุณค่าของขยะที่เราแบบทั่วไปอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่มีคุณค่าแล้วอะอะไรนะแต่พอได้มีการเห็นในรูปแบบของการบริหารจัดการของธนาคารขยะเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันขยะจากที่แบบไม่มีคุณค่ากลายเป็นมีคุณค่าขึ้นมาทันทีแล้วก็ชอบมากเลยที่ทางเทศบาลกับชุมชนได้มีการทำงานร่วมกันเหมือนกับได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอะไรที่รู้สึกประทับใจมากเลยครับ
ใช่ใช่ ยินดีนะครับที่น้องซีได้มาได้เรียนรู้แล้วก็ ชอบนะครับก็ทีมของ ชุมชนแล้วก็ทางเทศบาลก็ ไว้มีโอกาสมาเยี่ยมอีกนะครับมาเยี่ยมอีกนะครับมาเยี่ยมแล้วเดี๋ยวค่อยพาน้องซีไปเยี่ยมในเรื่องอื่นๆนะครับในโอกาสต่อไป
ได้เลยครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับก็สำหรับใครที่ชมวิดีโอนี้นะครับก็คงจะได้รับในส่วนของความรู้ได้เรียนรู้ในเรื่องของธนาคารขยะและก็การจัดการขยะมากมายนะครับก็สำหรับผมเช็คอินสตูลนะครับซีตากล้องละลาและก็พี่โจนะครับจากเทศบาลตำบลควนโดนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอและหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์มากมายกับทุกๆคนนะครับก็ขอขอบคุณและขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
นะครับ สวัสดีครับ
ับ
เกลือนะจ๊ะ น้ำ
กิน